โปร โปรอีกแล้ว โปรแบบเน็ตเก้าเก้าเก้าเลย ใครอยากเจอโปรบอกเลยลองเน็ตนี้ เน็ตโคตรดีเก้าเก้าเก้าเลยเนี่ยต้องปิดเน็ตด้วยนะ ดูเด็ดูเด็ ดูเด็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  ดูเด็ เออดูดูมันทำ ดูมันทำดูมันทำ อืม โปรเน็ตเก้าเก้าเก้าครับ เฮ้ย ดูเฮ้ย นี่เออเออเออเล่นโปรไปเรื่อย โปรปลอมนะเนี่ย โปรปลอม ดู โคตรตึง โดนไปเลย ดู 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 ดูโอ้โห โคตรเยอะ เออเออ ดูดู ดู ดูนี่ดิ ดูเน็ตดิ เออเก้าเก้าเก้า เน็ตไม่เสถียรด้วยนะอันนี้เวลหกสิบเก้าคิวหกสิบเอ็ดนะดูเด็กข้างล่างเนี่ย ดูไอ้นี่เดินชิวเลยเนาะ ดูดูมันคิวก่อน ดูดิ นั่นโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วเอาวับ เอายังไง อืมไม่สู้ใช่ไหมไม่สู้ก็โอ้เลือดเหลือศูนย์ยังเดินได้อะดูดิ ดูเลือดดิดูหลอดเลือดดิเหลือศูนย์แล้วนั่นน่ะ หลอดเลือดอยู่ข้างๆเลยดูดิเหลือศูนย์ยังเดินได้อ่ะคือ โป โปรู้เลยโปอันนี้โปอันนี้โปดู ดูเลยครับโปทุกคน อือหือโป ไอ้นี่ ดู โป บอกเลยโปหกแสนเปอร์เซ็นต์อันเนี้ย ดูดิ ดูมันถือสกานะดูแค่มองคนก็ตาย เหมือนโปเลยอะ ดูดิเลือดเหลือศูนย์อะ ดูดิ ดูมันเดิน ดูมันดิ ไอ้นี่ชิวเลยอะดูเดินทะลุด้วย ผมว่าอันนี้ไม่ใช่โปรปลอมและโปรของแท้แล้วนะ เออ เออเออโปรไม่ใช่โปรปลอม บอกเลยหกแสนเปอร์เซ็นต์ที่ไม่ใช่โปรปลอม หนึ่งในหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่คนจะเจอโปรแต่ไอเนี่ยโปรจริง ดูดิ ดู มันคิวอีกแล้วดู ดู ดู ดูมัน ดูมันดิ ตอนนี้มันยังไม่คิว ดูดิคนเกิดข้างๆมันอะไม่มีใครกล้ายิงมันเลยเว้ยเลือดมันเหลือศูนย์ โปรหกแสนเปอร์เซ็นต์อะ บอกเลย โปร อี พี สองไปละ